สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวบางแสนมาหาคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ย่านบางแสนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มาร้านที่น่ารักมากเหมือนหลุดมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเห็นชื่อหน้าร้านแล้วว่า Milukumon นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกนะคะ หรืออ่านผิดนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย เป็นร้านที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็ตกแต่งตั้งแต่หน้าร้านวันนี้ลุยฝนมาคาเฟ่กันเลยทีเดียว แล้วด้านหน้าร้านนี่นะคะ ก็ตกแต่งแบบญี่ปุ่นมากๆ มีของใช้ของเล่นของนู่นนี่นั่น เป็นญี่ปุ่นสุดๆไปเลยนะคะ เหมือนหลุดมาอีกที่หนึ่งเลย เหมือนไม่ได้อยู่ที่บางแสนนะคะ เขาก็จะมีโปสเตอร์ มีวิลบอร์ด มีตัวตุ๊กตุ่นโมเดลต่างๆ ที่ตกแต่งภายในร้านนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยกับตัวกระจ้อยร่อยเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสั่งเมนูทางร้านนะคะ ว่ามีอะไรทานกันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่เมนูแรก ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ วันนี้หนิงจะกินนมชมพูแบบไม่ใส่น้ำแข็ง เขาจะมีถ้วยสีเขียว น้ำแข็งอยู่ข้างนอกนะคะ ข้างในนี่คือมีความเข้มข้นของนมเลย ไม่มีน้ำแข็งละลายลงไปทำให้จืดหรือเจือจางได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ ต่อมานะคะเป็นข้าวไข่ข้น บรรยากาศที่ฝนตกชุ่มฉ่ำแบบนี้เราไปไหนไม่ได้ แล้วเราก็หิวมากแล้วด้วยนะคะ ก็เลยจัดสักหน่อย ก็กินข้าวไข่ข้นมาแบบนี้เลย เขาก็จัดจานมาน่ารักมากเลยนะคะ ข้าวก็ยังทำเป็นเหมือนญี่ปุ่นอะที่แบบเป็นกระบอกเรียวๆอะไรเงี้ย ทรงทำน่ารักมากๆเลย เขาทำแบบตะมุตะมิมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครนะคะอยู่แถวบางแสนนะคะ ก็แวะมาเที่ยวมาทานมาชิมกันได้ตามหนิงมาได้เลยนะคะว่าร้านนี้อยู่ตรง เส้น ลงหาดบางแสนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับก่อนจะถึงปั๊มปตท.เส้นหน้ามอบูรพาเลยนะคะ อันนี้ก็จัดคำใหญ่ๆกันไปเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาเที่ยวบางแสน หรือยังไงแวะมาทางนี้นะคะ ก็ลองมาแวะดูว่าทางร้านมีอะไรทานบ้างนะคะ ซึ่งเด่นๆเลยก็คือชาเขียวของเขา เขาก็จะมีถ้วยชาเขียวเมื่อกี้เห็นเต็มเลยนะ แล้วก็โมเดลเต็มไปหมดเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบสไตล์นี้นะคะ ตะมุตะมิ ญี่ปุ่น มินิมอล หรือเปล่า หรือมีความ คิ้วๆนะคะ ใครชอบสายนี้นะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปหรือยังไม่สะดวกไปนะคะ ก็มาเที่ยวที่บางแสนกันได้นะคะเพื่อนๆ นี่เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของทางร้านนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ ซึ่งเขาก็มีของตกแต่ง ของเยอะมาก เหมือนรกอะ แต่มันไม่รกอะ เข้าใจไหมคะ คือมันเหมือนของกระจุกกระจิกเยอะ ดูยังไงรก แต่เขาจัดให้มันดูเหมือนไม่รก มันดู ลงตัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆว่ามีตัวอะไรบ้าง ใครรู้จักตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวไหนบ้างก็พิมพ์บอกกันได้นะ เพราะว่าบางตัวหนิงก็ไม่รู้จัก บางตัวเคยเห็นแต่จำชื่อไม่ได้นะคะ นี่ เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าหากว่าใครมีลูกมีหลานนะคะ หรือ เล็ก เด็กแดง ลูกหลาน พามาเที่ยวเด็กๆน่าจะชอบกันนะคะ นี่ก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ หากว่าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ หรือชอบมาเที่ยวแบบนี้ชอบคาเฟ่แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวนี้จะ ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปชมไปที่ไหนกันอีก ไปทานอะไรด้วยกันอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ หรือคลิปที่น่าสนใจนะคะเพื่อนๆ และพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ พูดคุยกันได้ ขอบคุณมากๆเลยทุกคน และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าวันนี้จะมีความสุขกับคาเฟ่นี้นะคะ บ๊ายบาย